โอ้โห เสียง โอ้ ไอ้นุ พอแล้ว ไอ้นุ ไอ้นุ พอแล้ว มาเร็ว มาเร็ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สะใภ้ชัยภูมิหนูนามาแล้วจ้า มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นเขาขึ้นโคกอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาไกลเติบค่ะ อันหนูนาอยู่จังหวัดชัยภูมิ บ้านยางนาดีเนาะค่ะเนาะ พี้พ้อแล้วค่ะ ป๊าด มาดอกงามเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคพุ้นล่ะ งามบ่ จุ่มปุลุอยู่
งาม
เก็บเอาก่อน
ไปลายเลย
ไปลายบ่ โอ้ย งามกะด้อกะเดี้ย กะเดี้ยกะด้อ อีหลีอหลอ ไปหาต่อกัน ธรรมชาติงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนูนาบ่เคยมาดอกค่ะเนี่ย หัวก็มาเทื่อแรก
มาซาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเสิร์ฟเสิร์ฟ
เพิ่นว่าเห็ดออกก็เลยมา โอ้ย ธรรมชาติงามกะด้อเนาะ มาเด้อ หนูนาพาหาเห็ดนี่
ใช่ ฮะ เห็นแล้วติ เห็นแล้วติ ใช่ อยู่ไส ฮะ เห็ดไข่ติ หลายดอกบ่ โอ้ พุ่นพี่น้องเห็นบ่ เป็นจุ่มเลย
โอ้ ฮอยแมงอันนี้กิน
โอ้โห
ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา ขวัญเดินมากู้ มัน บ่บุญจุ่มดู อันนี้คือหลุดออกจังซั่นบุญนั่น
ไม่ มันคัดหลุดมา
บ้า บ่ได้เคลียร์ เก็บเอาเลยเนาะ
เก็บเลย
ป๊าด เบิ่งดู
ซ้ำจานหมดเลยนี่
เอามีดมาดู เอามีดให้นางนี่ ป๊าด เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนคัก พุ้นล่ะ
โอ้ ดอกเดียวเก็บเต็มตาวะ ดอกใหญ่จัด
โอ้ มีแต่ดอกงามๆ ลูก อันนี้จีมัน ปล่อยเนาะ ดังเกาะเลย ไป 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 อุ้ย หาอีก หาอีก ป๊าด จุ่มเดียวเกือบเต็มตา
นี่แหละ ตกมัน
พี่ พี่ พี่
ใส่
เห็ดหน้างัว
เฮ้ย เอาเห็ดไข่
ป๊าด นี่กระดอกสูงงาม
โอ้
ป๊าด เห็ดไข่บ้างเลยเนาะ
สงสัยจะเป็นดอน
เกือบเต็มตา เดี๋ยวเอาตูบหมูบ เอาบักตูบหมูบขึ้นกัน จะไปจิ้มแจ่ว บักตูบหมูบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านหนูนาเอิ้นบักตูบหมูบ บ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นหยัง คอมเมนต์มาบอกหนูนาหน่อยเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็ได้ บอกเนี่ย เอิ้นดอก เอ้ย อันต้นอีหยังเนาะ เป็นดอนเลยเนี่ย มีฝนนี่ โอ้ย จังเป็นตื่นเต้นแฮง ไปหาอีก
ไป
หาพ้อแล้วค่อยเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่อะ เห็ดหน้างัวดอกอันนี้ เห็ดหน้างัว
น้อย งัวน้อยนะ ไม่ใช่งัวใหญ่
โอ้ย หมด ได้หาอีก งามเด้เนาะป่าเนี่ยเนาะ
เย็นดีวะ
ตาหาเห็ดดีเนาะ
ธรรมชาติ ลมเย็น
ไปฮอดบ้านมันเละคือเก่า
เด้ ตัวหมูเบาเลย
บ่ มันเปื้อนขี้ดินลูก
พุ่นพี่น้อง หนูนา ไกลๆ พุ่น ริบๆ อยู่พุ่น โอ้ เห็ดหยังวะเนี่ย วัด เน่าแล้วมั้งนี่วัด เห็ดไข่ปะ เห็ดไข่บ่ โอ้ เน่าแล้วพี่น้อง เน่าแล้ว สิลงเขาเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี่
ออกอยู่โดดเดียวเดียวดายดอก ว่าออกดอกเดียว
หาขึ้นไปนี่ได้หลายอยู่เลยเนี่ย มัวจะอยู่ข้างล่างไม่เฮาก็ได้ เห็นแล้ว
ว่ามันคือที่ออกโดดเดี่ยวเดียวดายแท้
มาโดดเดี่ยวเดียวดายละ มันต้องมีหมู่มือเพื่อน
เห็ดตะไค ตะไคนี่ละ ที่ตามหา บ่มี บ่มีละ
เชื้อมันอยู่ทางพี้วะ ป่าใหญ่อยู่เด้ พุ้น พุ้น โอเค
ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดอันใดนี่ บ่แม่นหน้างัวดิ
ไม่รู้เห็ดหยังวะ เห็ดเพชร
บ่แม่น
นั่นเหรอ
เห็ดน่ะ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ยังวะ
เอ๊ะ
ป๊าด เด้
โอ้ ตำตะขากล้องพี่น้อง ตึกดัก ตึกดัก
หน้าแหล่ใหญ่ด้วยเนี่ย หน้าแหล่ หน้ามุม หน้ามุม หรือหน้างัวก็บ่จัก แต่มันคล้ายๆกัน หน้างัวมันก็ต้องมื่นๆไหม นี่มันบ่มื่นเนาะ หรือน้ำชะล้างมัน
ไม่รู้ละ ไป นี่ฮอดงัวเลยพี่น้องเอ้ย ซึ่งเขาก็ได้ หลายใช่ไหมคุณ เป็นร้อยคุณเลย คุณ คุณ
หน้างัว โอ๊ย <coughs> กินบักออบแอบแฮดคอ บ่ได้เก็บบักออบแอบไปใส่แกงเห็ด นี่ดอกนึง โอ้โห ออกใหม่ๆเลย หาอีกดู
หาอีกหน่อยดิ มันเป็นดอนนะ มันออกเป็นดอนนะ เอาเลยนี่ โอ้ย โอ้ กินได้อยู่นี่พี่น้อง โอ้ เละ มันงัดไม้ แข็งดีพี่น้อง เออ เออ
ดอกแน่ติ
ดอกใหญ่อยู่
แข็ง
แข็ง
โอ้ ใส่บนนอกตามัน โอ้ มันเละแล้วเนี่ย ปื๊ด ไอ้หนู ปื๊ด เบิ่งดูไอ้หนู
ว่าแล้วมันเป็นดอน มันต้องอยู่ดอนนี้แหละวะ
ปื๊ด เบิ่งดู เห็ดหน้างัว โอ้ย อีพ่ออีแม่เห็ดเอ้ย ป๊า ซ้ำเห็ดไข่ดอกนั่นเลย เบิ่ง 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 เบิ่งดูดอกอะ พุ้นน่ะ เต็มตา โอ้โห หาอีก เฮาหาอีก
หาอีก รู้มันอยู่ดอนนี้แหละ นี่ นี่ อ้วน นี่ นี่ โอ้ มันคงไปไม่ไกลหรอก
โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ ด้วย
ดอกใหญ่แล้ว ดอนมันเนาะ
ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เบิ่งเด้อ พุ้น พุ้น พุ้นละ พุ้นละ โอ้ คักแท้ว่าเห็ดป่าเนี่ย
โอ้ เน่าแล้วก็มี
เน่าก็ปล่อยมันเป็นเชื้อไป
ไป เป็นเชื้อ เป็นเชื้อ
โอ้ย ตรงนี้หลายหลายแท้ๆ
มันต้องไหลทางนั้น อีกหนึ่งดอกหนึ่งอะ วัด นี่
ยังไงอันนั้นแล้ว เปล่านะ งัวน่ะเราก็ได้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่ก็พอดอนมันแล้วบนหารถ
ป๊าด เอาตาใส่ใส่เนี่ย
ข้างหลังอีก ข้างหลังอีก
เห็นแล้ว ป๊าด เบิ่งดอกนี่ดู
เฮ้ย
เดี๋ยว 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 เหยียบ เหยียบ เหยียบ
บ่เหยียบ บ่เหยียบ โอ้ พอดอนแล้วพี่น้องเอ้ย
ปื๊ด เพี้ย เพี้ย เพี้ย
นั่นละ
ป๊าด เจ้ามาเบิ่งดอกนี้ มาเบิ่งดอกนี้
เฮ้ย
โอ้ อลังการ พุ้นละ
ป๊าด
อุ้ย เน่า โอ้ย เสียดายแท้ อุ้ย เน่า
เน่าหนีเบิดพี่น้องเอ้ย หาอีกบ่
ป๊าด แข็งดีแท้ เห็ดหยังเนี่ย เห็ดนาแล
นั่นบ่
บ่แม่นเห็ดนางัวเด้น่ะ เห็ดนาแลไง ปล่อยไว้ มา มาเอา หน้ามึนๆ หน้างัว เนี่ย อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่
เอาดอนไป
กระเราะ เสียงม้วนม้วนด้วย ขาเน่า เอาออกหลายๆ โลด ขามันเน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย ดอกนี่บ่อ่อนดอกนี่เนี่ย แข็งโป๊กอยู่ ไป
ไกลแล้วพี่น้อง ไกลแล้ว
ไกลแล้ว ไกลเต็มตา ไปพ่อแม่พี่น้องหาอีกดู
ไปพี่น้อง โอ้แม่นหนูนาพ้ออีกเด้อคุณ เอิ้นเวิกๆ อยู่คุณ ดีดีแท้วะ
แข็งดี ลีแล้วเนาะ แอบคักคือหยังนี่ ย่านคนเห็น
ขึ้นเขาอีกก่อนครับพี่น้อง ขึ้นไปสุดยอดแล้วบัดนี้ โอ้ ยังอีกไกลพี่น้องเอ้ย ปุ่น จุดสูงสุดอะ ไหวบ่พี่น้องเอ้ย ดังปึ้งแล้ว เห็ดกลอ
นั่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย ก็แดง
แอบแอ แอบแอ
อู้ ดอกนั่นน่ะ
ไว้นั่นละ
ดอกน้อย
เอาดิ เอาเลย
อิ่มเลยดิ ได้หลายแล้วล่ะ ดอกอ่อน โอ้โห เขียวน้อย
สิบ่ได้อยู่
โอ้ เน่า
ฮะ
เห็ดไข่เน่า
เอ๊ะ
เสียดายแท้เนาะ
ได้บ่
โอ้
ไว้เฮ็ดเชี่ยนั่นน่ะ หมักไว้นี่แหละ เอาเลยพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้ดอก ไปด้วยนะ ขนาดบ่ได้หาด้วยนะว่าติ
ใช่ละ
จ้ะ จ้ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคดอกมันไงเลยดอกจุ่มจุ่มพุ่นล่ะ
ให้ลูกให้เต้ามันเลยเนาะ
โอ้ยพุ่นล่ะ ดอกงามงาม มาเด้อ มาเก็บนำกัน โอ้โห เสียงอะ ไอ้นั้นเราขายกับข้าว จำชื่อเราไม่ได้อีกนะ
คำพอง
เออ ไอ้คำพอง เราขายกับข้าวแล้วบัดนี้เราซื้อ
เห็นยัง เห็นยัง เห็ดใครไม่รู้ หนูซื้อเขามาเหรอ
เอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันเด้อ
โอ้ มันพรางแสง
นี่
สีเขียวยุ่งเลย
มัน
อ๋อ
โอ้โห เสียงไหม รออิงดู
ไป
มีดอกเดียวบ่ ที่เป็นเห็ดไข่กำพร้า
เราหาพวกนี้ก่อนเด้อ